กดแต่อัตราส่วนสามสิบต่อสองค่ะแล้วก็
อ่าสามสิบต่อสอง
ค่ะ
กดสามสิบช่วยหายใจสอง
ใจสองครั้งอ่าสมมติว่าเป่าปากได้ให้เป่าปากเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป่าปาก
เป่าปากจากท่าไหน
ไปไม่ได้
เข่าทั้งไหน อ่า ข้อศอกตึงไหล่ตรง คุณ chest recoil no interrupt
คุณได้ยินเจ้า
สามสิบเห็นไหมเขานับ นับเสร็จคนนั้นก็จะได้เป่า แต่ทีมทีม A เงียบ
ไปไปต่อก็ได้
เออทีม
ไปก็ได้
A กดไปเรื่อย ทีม A กดหน้าอกแบบ advance ไม่ได้กดแบบ basic เออ กดไปเรื่อย กดกดกดไป
นะ
แล้วก็ไม่ได้แคร์เรื่องไม่
กดแบบนับในใจ
กดแบบนับในใจร้อย
ได้แคร์เรื่องเหรอ เอาห้าก็ห้า
จริงค่ะ
เอาหาก็หาเอา ฮัลโหลจิ๋วมีไหม
ค่ะ ประเมินชีพจร เริ่มเริ่มมี
สองสาม
หกเจ็ดแปด
ค่ะค่ะค่ะ ไม่พอครบ basic ครบห้ารอบเก้าสามสิบเพิ่น
ยังเอาต่ออยู่จ้าแต่ว่าได้ปั๊ม
ให้คำชีพจรสิบวินาที
สามสิบ
ค่ะสอง
ถ้าไม่มีชีพจรก็เปลี่ยนคนปั๊ม คนที่ maintain airway ก็จะ maintain airway เหมือนเดิม
พี่เป็นคนขับรถ พี่ขับรถหอดโรงพยาบาลแล้ว
อ่าทีนี้
เจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
ad advance มาแล้ว basic ผ่านนะคะ basic ผ่าน
สามสิบ
อันนี้ถึงโรงพยาบาล
เราเป็น nurse แล้วนะ
ค่ะ
ว่าหันเป็นพยาบาล
หัวศีรษะ Advance
มาหอดเอิญเขาออกมาบ่ท่านสวยอยู่
ทีนี้ทีม advance มาที
อ่า
เขากินตับเลยเด้
มีแต่พยาบาล
เอาขอดูอี เค จี หน่อยค่ะ อย่างอะไรไม่ได้นี่ขอดู อี เคจีแล้วก็พยาบาลเปิดเส้นให้ได้
อย่ามาอย่ามา
หัวจิเสียบ
สามสิบ
ติดมอนิเตอร์ อี เค จี ให้ด้วยค่ะ คนคนไข้มีไฟช็อตก็ต้องดู อี เค จี เลยค่ะว่า อี เค จี เป็น waveform แบบไหน
ติดติดติดจริงไหมคะหรือว่า
สาม
แล้วออปเรเตอร์หน้าใหม่ได้อ่ะ
เอลสามสิบ
ตายมันบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่หรอกจะมันเกิดเร็ว
พี่ใช่คนเหรอ